ประเทศเดือดไม้ครับ
ดีครับ อันนี้เล่นต้องเล่นโลอะไรครับ
ไม่ยังยังไงวะเนี่ยกูกูลืมกดตรงไหนอะไรยังไงวะ
กด ปาร์ตี้อ่ะไอที่มันเป็นเลื่อนปาร์ตี้อ่ะมึงก็กดเข้าไป
แล้วก็กดอะไรแม็ก
มันน่าจะมีคำเชิญอ่ะลองหาที่มันเป็นคำเชิญอ่ะกูเชิญมึงไปแล้วไงเจอยัง
ไหนวะ
This player has already been invited.
display อะไรวะ
Join Tarmithus party.
อ่านี่ไง
เออ
เออเออ
เวลาเวลาเข้ามันจะได้ตามกันไงไปเล่นอะไรไปเล่นสกายวอลใช่ไหม
ไป สกายวอลดิเล่นสามคนนะ
สกายวอลมึงตามมาปะ
เนี่ยกูตามเอ้ยกูยังไม่เข้าเลยเนี่ย
วับตามปะวับตามปะ
You have been
ฮะ
ไม่กูยังไม่เข้าเลยเนี่ย
นี่ไงกูเห็นมึงอยู่เนี่ยเบนเนอร์ไลน์เนี่ย
ไหนมึงอยู่ไหนวะ
นี่ไง
เอาทำไมเป็นตัวผู้หญิงวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคแล้วก็
ว้ายสวัสดีค่ะ
Says Walla plus Sky Wars Classic anyone.
สวัสดีค่ะ
ดูโอมันมีอะไรอ่ะมันมี solo duo แล้วก็
Follow our Twitter at the Hive M C.
squad อ่ะ squad นี่สี่คนแบบ
สควอตสี่คนเหรอไม่รู้ดิ
เออไม่มีสามอ่ะสี่คนก็ได้
Says one streaming by Lex
เอา
เออ สี่คน
Stream or
มาเป็น
สี่
DeQuavis.
เอามาเป็น
คนก็ได้ไหนไอ้เราอยู่ ไหนวะ
Quad seven hundred eighty-six joined.
ไม่แล้ว
thirteen sixteenths.
แล้วมันไม่พูด
ไม่รู้เหมือนกันมันอยู่ในนี่นี่หรือเปล่า
ไม่ชื่ออะไรก่อน
Voting has ended.
เอาแบ็คอะไร
เอาแบ็คเนี่ย
Castle won with five votes.
เอาหวัดดีเรา
ไม่ใช่ว่ามันยังอยู่ในในในสายปะเนี่ยมันออกไปแล้วเหรอ
ไม่รู้ดิเห็นเงียบ
เออไอ้เช่นนี่แม่ง
กูบอกว่ากูเป็น introvert ไอสัตว์
เจ้าเวิร์ดเหี้ยแล้วครับกล่องใครกล่องมัน
อย่า อย่า introvert
กูได้แล้ว พูดมากแต่ไอ้กูปึ๊บ
เฮียกูลืมไปหมดแล้ว
Mahirksakand left the fight early.
วู้ฮู้วู้ฮู้กูเกลียดเสียงพูดมึง
เสือกนี่แหละไอ้
Warm up over
จริงๆเลย
เหี้ยสัตว์แม่งเลย
and borders removed.
แม่งเกลือเลย
Fight.
ไอ้เหี้ยกูต้องปรับปิดอ่ะมันมันปิดไม่ได้ช่างแม่งเดี๋ยวค่อยปิด
ที่มาแล้วน้อง
Oop player zero five one two did an O P C.
โอ้กูได้ปานิโม่ เพื่อน อาวุธลับ
ไอ้เหี้ยโชคโชคดีว่ะได้ปานิโม
เอออาวุธลับเลยนี่เราสีเขียวใช่ไหมเดี๋ยวแม่งไปตีผิดอีก
เพื่อน
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
มีคนมามีคนมามีคนมา
จัด จัดเลยจัดเลยจัดเลยกูเอาไปกูเอากูมีปานิปานิโม่
มันหนีมันหนีมันหนี
อย่าเพิ่งให้มันเห็นเดี๋ยวมัน
Wilderbeast six won the battle against streaming by
กลัว
มันหนีว่ะ
Lex. Wilderbeast six is the new kill leader.
เฮ้ยอย่าบังอย่าบัง เหี้ยกูมองไม่เห็นจัดเดี๋ยวตกหลุม ไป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 
เรา เราสีเขียวใช่ไหม
ไอ้ที่เกาะมึงหนาจังอ่ะเพื่อน
ฮะ
Wilder Beast six won a battle against Uwu three
เกาะมึงหนาจังอ่ะ กูเองกู
ไม่รู้ดิ
four five seven nine.
เองกูเองกูเอง
เอาดิเอาดิเอาดิ
Nuxner silenced all back twenty-three.
เฮ้ยมันรู้มันรู้มันรู้ มันรู้ช่วยช่วยช่วยกูช่วยกูช่วยกู
สัตว์กำลังช่วยเพื่อนมาไอ้เหี้ยสองตัวกู
You were killed by Nuxner.
ตายไอ้สัตว์
เฮ้ย
They had fourteen point five hearts.
ไม่ได้การ แล้วเพื่อน
มีไหนวะตายยัง
โอ้โห
Wilder Beast six,
เอาเรียบร้อยตาย
Fraud seven hundred eighty-six did an O P C.
ไอ้เจ๊เรามึง ยังอยู่รอดปลอดภัยปะวะ
กูไปกอดคนแรกเลยเหี้ยมัน
โอ้โ
ไอ้
พุ่ง
ห
เริ่มใหม่เลย
We'll find a new game shortly.
รอเหี้ยอะไรล่ะ
เออ
Jaya plays twenty-six join.
ไหนมึงบอกว่ามึงเคยบัม คนได้ไง
เหี้ยก็กูตั้งค่าอยู่ไอ้เหี้ยไอ้คนที่บอกว่าต่อต่อเมาส์คีย์บอร์ดตึงๆนี่ไปไหน
eight sixteenths. Wilder Beast six joined. eight sixteenths.
ไม่
ไม่รู้
โอ้มันมา
ไม่และและ
Player zero five one two joined.
สองครับมันมาสองครับ
ไม่และไอ้ตัวพวกมึงอ่ะเป็นตัวผู้หญิงหมดเลยอะ
nine sixteenths. Nuxner joined.
ไม่รู้มันเลือกเองอ่ะ
ten sixteenths.
สัตว์
กูไม่เข้าใจเหมือนกันมันไม่รองรับหรือยังไงเนี่ย
Voting has ended.
ไม่แล้วไม่เปลี่ยนอ่ะ เป็นเป็นเป็นตัวปกติอ่ะ
Castle one with five.
กูเปลี่ยนกูเปลี่ยนในตัวนั้นแล้วเว้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่กูเห็นกูเห็นเป็นตัวสีแดงนะที่กูเปลี่ยนอ่ะ
ตัวอะไรวะ อ๋อเหรอ
เออแต่แต่แต่พอในเกม
มันเป็นตัว
Skywars,
อ่ะมันเปลี่ยนเป็นอีก แบบงงชิบหาย
Lucky Ores.
เป็นตัวผู้หญิงวะ
Gather resources by mining lucky ores and claiming the mystery chest. Last team standing wins.
ไอ้เหี้ยเสียงน่ารำคาญชิบ หาย
You are on the Lime team.
ปิดยังไงวะ
Says forty-six Nuxner plus under Coppola F.
ข่าว ไงเพื่อนข่าวสิริ
เออ
fifteen seconds left of warm-up.
อุ้ยของโคตรดี
ของกูไม่ดีเนี่ย
ten seconds left of warm-up.
ของดี จัดไอ้สัส
ได้ธนูมาด้วย
five.
โหมึงดูกรอบกูไม่มีเลยเหี้ย
มึงดูกูมึงดูกู นี่ที่
Warm-up over and borders removed.
เอาไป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 
Fight.
Hey, let's go let's go bro
Streaming by Lex did an O P C.
ไปกลางไปกลางไปกลางเอาของเอาของต้องไปกลางก่อนตอนแรกอ่ะ
ไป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 
สีเหลืองมาสีเหลืองมา
เออสีเหลืองมาสีเหลืองมาข้าง
มันไม่เห็นกู
Join our Discord.
ๆมันสู้อยู่มันสู้อยู่กูไปเปิดกล่องข้างๆมันเลย
Nuxner silenced C N X to B E E.
โอ้ย โอ้ย
Red team has been eliminated.
เอาเอา โดนระเบิดตัวเองโง่โง่โง่จัด เจอสเต็ปกู
Nuxner is the new kill leader.
ไอ้เหี้ยกูลอยกูลอยสัตว์
เจอสเต็ปเดลต้าเดลต้าเดลต้าฟอสกู
เอามันมันวาร์ปมันวาร์ปว่ะ
แน่มีการแบบกระโดดไอ้นี่ด้วยนี่อ่ะเล่นเหลี่ยมเยอะนะมึงอ่ะ
เพื่อน
Player zero five one two did an O P C.
เพื่อนมัน วาร์ป มันไปละมันไปละ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้อะแบบกูได้กรอบเพชรทั้งตัวแล้วโคตรไวเลย
สัตว์กูยังไม่ได้เลยเนี่ยขุดให้กูถ้าเจอกูขอนะกางเกงแล้วก็
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงเห็นต่อมามามา
กางเกงรองเท้าแล้วก็หมวก
เฮ้ย ระวังเดี๋ยวมันช้า
You were hit with an icy blast. V one ends N S won the
ปล่อยเลยสู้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 เ
ไอ้ดอ
battle against Allback
พื่อนเพื่อน
ไปเล็บ
twenty-three.
อะไรวะกูบัฟอยู่โดนอยู่คนเดียวปะเนี่ยไอ้เหี้ย
สัตว์กูลอย
เว้งเว้ง
You were killed by B.
เหี้ยกูตาย เอ้ากูออกเกมเฉย
เอ้ามันหนีมันหนีมันหนี
มัน
อุ้ย
เจ๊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 เกวงเพื่อนเกวง
มาแล้วเพื่อน
มึงเองเฮียอะไร
มันเก่งเกิน
เอ้ากูตาย
Chiendina ended all back twenty-three's game.
เฮียมัวแต่ แย่งของกันเฮีย มันจะชาร์จมาตั้งนาน
แล้วมันตีแรงจังอ่ะ
เอ้า ทำไมกู
ทำอะไร
Chiendina ended Tarmitha's game.
แล้วจะรอดไหมนี่ความหวังคืออะไร
ไอ้ที่มันบัมเก่งเกิน
ไม่มีความหวังเลยสักนิด
Old Voyage seven five eight four eight joined.
ไอ้เหี้ย
nine sixteenths.
เฮียไม่อยากจะชนะเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเราแม่งเดินบวกคนเดียวด้วยนะไอ้เหี้ยมั่นใจ
ten sixteenths.
จัดอ่ะ
C N X T two joined.
ก็มันมามันโอ้โหเฮียเราไม่ใส่มันมันก็ใส่เราเมื่อกี้เนี่ย
eleven sixteenths.
ไม่ คือไอ้รอมึงมึงมึงก็รอมึงก็บอกกันบ้างนี่
Kaboom X Y T joined. twelve sixteenths.
เออ
<laughs> เข้าชาร์จคนเดียวแม่งตายเลย
ไม่ เราไม่เทียมฟอร์มเหรอ
ไปเลยไปเลยไปเลยกูตามมึง
เดี๋ยวดีๆเพื่อนสะดุด
เฮ้ยเอาเกราะเพชรกูมี เพื่อนมันมาเพื่อนมันมา
ใจเย็นใจเย็นกูเปลี่ยนเกาะก่อน
เพื่อนมันมาเร็ว เพื่อนมันตามกูมาเนี่ย เพื่อนกูพามันมาละ
กูเองกูเองเพื่อนดูเกาะกู
เอาเอาเลยไปเลยไปเลย
มันหนีมันหนีมันหนีใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวกูกู
เพื่อนมาเอามาเอานี่ดิ
กูฟาร์มแป๊บนึงเอาแล้ว
นี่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 หลังหลังหลัง
ไหนดาบเพชรโอเค
เฮ้ยดาบมึงแดงกว่าว่ะดาบดาบมึงดีละดาบมึงดีละ
Omega R won the battle against Denmark Gimmer.
สีเขียว สีเขียว
ระวังระวังระวัง
Omega R is the
สีแดงมา
เยี่ยเลือด
new kill leader.
สีแดงสีแดง เลือดกูไม่มีเนี่ย เฮ้ยพิษ
You were
โอ้
ไอ้
infected with
โหกูโดน
เหี้ยเยอะจังอะ
poison.
กูโดนพิษเลย
ไป เพื่อน
อะไรวะ มึงตายเหรอ
มันไม่ตายไม่ตาย
มีไหนวะ
แต่กูไม่ร้องไม่หรอกเฮ้ยมีคนตามหลัง กูเองกูเอง
Text to speech enabled.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ เพื่อน
Omega R did an O O P S I.
เพื่อน
ไอ้เหี้ยเสียอะไรบ้างอ่ะ
ช่วยกูด้วยเพื่อน
มึงอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวกูจะตายเอา
ไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยกูอะกูตายเรียบร้อย
Rainier Lime two fifty-nine killed Hagoan.
อ่ะ
You were killed.
ยา โอ้
ข้ามาแล้ว เขาคือพระเอกในดวงใจ
พระเอกเพิ่งมา
ยี่กูรอดกูรอดเฉย
ไหนพระเอกอยู่ไหนวะเดี๋ยวกูไปดูพระเอก
มึงดูกูบ้ามันลอยทันมึงดูกูบ้ามันลอยมันหนีมันหนี
เอกนั่นเลย
เฮ้ยเวอร์
Kaboom X Y T won the battle
เกิน
หนี
นี่พระเอก
against C
เร็วหนี
พระเอกเรา
N X T two.
เร็วหนีเร็ว
Kaboom X
ไอ้ น้อง
ไหนไหนไหน
Y T is the new kill leader.
กูไปละกูมาละกูมาละ
หนีไปไหนเอ้ย
กูกูเดี๋ยวกูดักหน้าเดี๋ยวกูดักหน้าเดี๋ยวกูดักหน้า
ไปบัมมันเลยบัมมันเลย
โอ้ยเหี้ยตรงนี้ว่ะ
มันสู้สีเขียวสู้สีเขียว
บัมมันเลยนี่สีสีเออเออนั่นแหละตีเลยตีเลย มันมันมี Ender Pearl มันมี Ender Pearl
กูไม่มีอ่ะ
มัน warp มัน warp
เจสเจส
นี่สีแดงสีแดง
เดี๋ยวมาดูตรงกลางก่อนขอ
ตาม
สีแดง
ได้ก่อน
ตาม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 เด็กขี้แค้นเด็กขี้แค้น
หน้ามึงอ่ะ ไอ้เหี้ยกูแค้นกูแค้น
เฮ้ย
สี
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แดงมัน
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เอา
สัญญาเด้อ
มันไอซันโดนบัฟ
ไอ้เนาะมึงเข้ามาหลอยมันได้
อ่านั่นนั่นนั่นมาไปไปไป รุมรุมเลยรุมเลย หยุบ
สีเหลือง
ไอ้โน่วิ่ง ไวจังอะ
Minimum play height now active.
สีอื่น มันตายมันตายมันตายแน่
เอาดิ รุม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 
มันดูกูบัมลอยมันดูกูบัมลอยมันดูกู
ใส่เพื่อนใส่เพื่อน
ตาย
บัมลอยเป็นไงเป็น ไง
All back twenty-three killed Kaboom X Y Z.
บอกแล้ว กูบัมตึง
อ่ะสู้เลยสู้เลย
เฮ้ย
มันวับมันวับ
เอ้ยมันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
เน็ตมันปิงเหรอ
มันปล่อยมันปล่อยเดอร์โพไปตรงกลาง
Tarmy T H said goodbye to Dinjan seventy-three fifty-eight.
สีสีแดงสีแดง
สัตว์ตายเฉย
สีแดงมันตายมันตายสีแดงสีแดง
เออสีแดงมันซ่อนอยู่
เอาดูนาฬิกา ดิมีนาฬิกาปะ
Five minutes remain.
สีแดงมันซ่อนอยู่ด้านล่าง
มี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 
เออแล้วก็มึงมาตรงเลยใช่ไหมเลี้ยวขวาอ่านั่นนั่นแหละเอ้ามันตกไอสัตว์
นี่นี่กูเจอละไอ้ที่เราตามมา เฮ้ยเอา
Bold Voyage seven five eight four eight did an O O P S I.
เย
Red team has been eliminated.
้เรามีความหวังเลย หลังจากที่เราดูสิ้นหวังมาก
ไอ้เหี้ย
กูทุบกล่องเลยกูอะเฮ้ย
ไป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 
ไม่กูกูถูกูแค่จัดของเฉยๆเมื่อกี้อะ
แจกกล่องละ
จอมันใหญ่ไปอ่ะมันกดยากไหนอ่ะ
เพื่อนมีคนไปเพื่อน
Found someone breaking the rules? Report them with slash report. Brainy Lime two fifty-nine killed King Tariel N X.
เฮ้ย เฮ้ยก่อนหนักเกิน
เพื่อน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 
Brainy Lime two fifty-nine is the new kill leader.
สัตว์ ไอ้เหี้ยกูตายเลยเวนเอ้ากูเผลอกดออกอีกแล้วแม่งเอ้ย
เลเวลสิบเอ็ด เองเออมึงอะ
Voting has ended. Alpine won with two votes.
ทำไมอะ
เวลยี่สิบเอ็ดเว้ย
ก็กูไม่ค่อยได้เล่นไง
มันเปลี่ยนของได้นะเว้ยศพตัวเองแล้วก็ธงอะไรเงี้ยที่เหยียบมึงดูดิ
โหเฮีย
Sky Wars,
ผู้เล่นเก่าแม่ง โม้ไอ้สัตว์
Lucky Ores.
โอ้ยเหี้ยอะไรไอ้
Gather resources by mining lucky ores and claiming the mystery chest.
สัตว์ ดูเวลกูก่อน
ตัวเราจะขิง
Last team standing wins.
กูกู hunter rank S เว้ย
You are on the Lime team.
Hunter rank S กู Hunter rank กำลังฟาร์ม
fifteen seconds left of warm-up.
มึงมันก็แค่ hunter rank E
rank E E ก็แข่งได้นะแต่
เกาะกูอ่อนมากเลยอะ
กูไม่มีดาบ
ดาบดาบเริ่มต้นมันมีไม่ใช่เหรอ เฮ้ย
ไม่ดาบมันโง่เกิน
ไอ้แค่บล็อกไม่มีเพื่อนต่อเลยกูไม่มีบล็อก
ฮะ
ไม่มีบล็อก
ทำไมอะ
Player zero five.
มันไม่มีกูไม่ได้ทุกกล่องอะ
ไปทางไหนวะ
กลางไง
ไอ้เราะบุกคนเดียวนู่น ไอ้เชี่ยกูตกไอ้สัตว์
ไปเลย
โอเค
Brainy Lime two fifty-nine did an O O P S I.
รอดรอด รอด
ไอ้เหี้ยกูตก
We'll find a new game shortly.
เออ
อ้าว
ไม่ได้
เพื่อนเพื่อนแบบเบ้เกิน
Sorry, you
ไม่
มันเตะ
can't play when
ไม่ได้
มาเยอะ
you're in a party.
สั้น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 
กูกูไม่ได้เล่นนานไอ้สัตว์ สมเพชที่ไหว
Ejirl Hurt sent CryptoHawk two five one five one to their grave.
เอ้ยระเบิดเหี้ย อะไรเนี่ย ultimate knockback เฮ้ย
เบิร์ดเชี่ยเลยเนี่ย
มันจะเหม็นนอก
อัลติเมทน็อกแบ็ก
เก็บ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 เอาไว้เอาไว้กระเด็นเอาไว้กระเด็น
เพื่อนไปเลยบุ๊กบุ๊ก
มันมาแล้ว
เด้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 
ไหนวะ
ลุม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 
รุมเลยรุมเลย
มันโดนกูบัมมันโดนกูบัมยาว
มันจะไปไหน
ยี่มันหนี
หลังเพื่อนเพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อน
มึงไม่รู้จักมหาการกันลุมเหมยน้องหึกันลุมที่จริงใจอ่ะ
หมาหมูเพื่อนหมาหมู
มามูมามูไม่เขาเรียกว่าสามัคคี
เออ
มึงจะหนีมันไหน
ว้าวมันตกเอเค
เออไอ้นี่มันโลกไอ้นี่มันโลกมัน
กูได้วะ กูได้วะ
Brainy Lime two
โลกมันเลว
มันโลกมันโลกมันโดนลุมมัน
fifty-nine killed Rigatero one.
โลก
มันมีธนูระวัง
ไป
เอ้าไอ้
All back twenty-three did an O P C.
กูไม่มีบล็อกวางกูกะจะ ล่อมันแล้วแบบกูเอาบล็อก
Says A B five Rigatero one plus I don't know.
วางเท่ๆเมื่อ กี้
เพื่อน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 
ไม่ได้ดู ลืมลืม
กูคนเดียวเนี่ย เอ้าเชี่ยมัน
นี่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 ก่อนนี่ก่อน
กูบัมกูบัม กูลอย เพื่อน
We were killed by Ejiro Hertz.
กูลอยไอ้ สัตว์กูลอย
ไอ้แต่มี่
They had eleven point five.
มึงมึงบ้าไปโดนดิแต่มี่
ไอ้เหี้ยเกาะมันหนา
มัน
Ejiro Hertz sent
โอ
สัตว์
Tarmy T H to their grave.
้ แต่มี่
เกาะมันหนาไอ้ เหี้ยกูตีไม่เข้าดับมันก็แรง
Lime team has been eliminated.
เพื่อนสีแดง
เว้ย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 กูเราไปเพื่อน
Brainy Lime two fifty.
ตายละมันตายละ
เชฟเชฟอีกตัวนึงอีกตัวนึงเพื่อนมันเพื่อนมันมาละเพื่อนมันแกนมาก
เพื่อน
ไอ้เหี้ยละ
รุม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 
ลุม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 
เอาเลยเอาเลย
จะไปไหน สีเหลือง
พ่อมันตายแล้วมันตายแล้ว
Brainy Lime two fifty-nine killed Kitnet
คือกับโลกเลยอ่ะ
น่ะสีเหลืองมันสู้กันอยู่ไปไปจอยไหม
เฮ้ยสีเหลืองมันอยู่ตัวอยู่ตัวเดียวนี่
Brainy Lime two fifty-nine killed Zilakuma.
อะไรบ้าน เฮ้ยตัวเดียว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 ลุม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 
รุมเลยรุมเลยรุมเลย
เฮ้ยเฮ้ย
Brainy Lime two.
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนึงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่เพื่อนมันเพื่อนมันเพื่อนมัน
เกราะกูเต็มแล้ว
นี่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 
ไประวังระวัง
โอ้ ตัวอย่างบางตัวอย่างบาง
ไอ้พวกนี้รังแกผู้เล่นใหม่
Charmy.
ไอหมูตาย
ดูกันครับพี่
เพื่อนมึงมึงไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวดูเกราะก่อน
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
อ่าใครมีอะไรบ้างหมวกไหม เอ้า
เอามาเดี๋ยว
All back twenty-three did an
เอาเอา เอารองเท้าวะ
ไอ้รถตก
O P C.
ไอ้รถตก ไม่มีไม่มีรองเท้า
เอ้า
ไอ้เหี้ยใครใครมันยิงธนูกูวะมันยิงแม่นมาก
เฮ้ยสีเหลืองมีสองเลย
ไอ้มันยิงแม่นเกินเมื่อกี้นะซันมึงเห็นเปล่า มันยิงข้ามแมปอะ
นี่นี่
เฮ้ยใครอ่ะสีเขียวข้างหลังมึงยังไม่ตายเหรอ ไอ้เรายังไม่ตายเหรอวะ
ไม่รู้ดิมันเกิดใหม่ได้มั้ง
ฮะ
เพื่อนสีเหลือง
อ๋ออันนั้นเพื่อนเราไอ้เหี้ยไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อันนั้นเพื่อนเราอันนั้นเพื่อนเราคุณว่าไอ้เหี้ยเลาะ เพื่อน
ดี
เอาเอาเอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อน
เพื่อน
เพื่อนแม่งมึนจัดเลยไอ้เหี้ย
อะไร เกาะกูหนาเก่าเว้ยไอ้เหี้ย
Tarmy T H said goodbye to Tommy seven ten.
ตัวนึงตัวนึง เราเราได้เปรียบเราได้เปรียบ
Minimum play height now active.
ตกไปดิ ติด เค
Being below the map for too long will now damage you.
แค่ เพียงเอื้อมแม
Brainy Lime.
กูบัตเตอร์ไฟจนยุดล็อกเลยสัส
่ แค่ คลาย อิงเธอมัน
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งไปเก็บทอง
พึ่งเพื่อนสีแดงมา เพื่อน สีแดงตามกูเพื่อน
ฮะ ไอ้เชี่ยกูเราไปเราไป
เอามันลอยมันลอยเอาดิ
บัมมันบัมมันบัมมันมัน
Brainy Lime two
เอาดิ
มัน
fifty-nine killed Canard Dino.
ทำอะไรไม่ได้ควาย ติดล่อง
Brainy Lime two fifty-nine is the new kill leader.
เอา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 เกาะเออ
อันนี้อันนี้อันนี้ของทองของทองไอ้ของเพชร
เอาดาบดาบเพชร
อืมอิ่ม
มีมีมีดาบอะไรบ้างอะ
มึงมีดาบเพชรเอาปะ
เออกูดาบเหล็กเอนชาน
มีสีแดงมีสีแดงตรงนี้ซันมันมันแอบอยู่
เหล็กเอนชามันแรงกว่านี่สีแดงสีแดงไอ้เชี่ย
มันตีกูมันตีกู
ไอ้ สีแดงซ้ายซ้าย
ระวังระวัง
All back twenty-three killed Dark Sesui.
สวย
นี่เฮ้เฮ้โดนกูตีไปเยอะ
ไหวปะ เพื่อนสีเหลืองหลังมึงเพื่อน
ตีตีหน่อยตีหน่อยกูเก็บไอ้เหี้ยนี่อยู่
กำลังกำลัง
เฮ้ย
Tarmy T H said goodbye to Coffee S V zero zero seven nine nine four.
โดนลุมแน่ เจอสเต็ป ลุมสกรรมนี่ไง ใช่ปะ
ไม่รู้ดิ
มันแอบมันย่องแน่เลยว่านั่นไงนั่นไงเห็นปะ
นั่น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 กูเจอละ เอ้ยเชี่ยกูตกสัตว์เอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
Brainy Lime two fifty-nine did an
ทำไมอ่ะ พี่
ตรงไว้ใช่ไหม
เออ มันมีสองตัวพอดีไปจัดการ
เอาดิ
มันปาระเบิดแล้ววะ
พี่
อืม
ระเบิดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาละครับตอนนี้
เฮ้ย
ทีมสี น้ำเงิน
Didn't get your store purchase?
ทีมสีเขียวนะครับผมตอนนี้ ได้ปาระเบิดกันไปกันมาแล้วนะครับผม
Try slash fix purchase. Minimum play height now active.
บุ้ม
ว้ายโดนระเบิดกูเว้ยเว้ย
Being below the map for too long will now damage you.
เว้ยเว้ย อู้
มันย่อมันย่อมันมันมันกำลังจะล้อเลียนนะครับผม
ไม่ ไม่ย่อครับไม่มีสภาพอะไรทั้งนั้น
ไปบุกเลยไม่มึง ระวังระวังเดี๋ยวโดนกับดักมัน
นั่นแน่นั่นแน่
เฮ้ยมันมี Ender Pearl เพื่อน
ปลาอะไรของมึงเนี่ย
ไม่รู้ ระวังระวัง
ระวังระวังดูไว้ดูไว้ดูไว้
เฮ้ยตีเลยตีเลยเราะมาเลยเพื่อนเราะมาแล้วเพื่อน จัดเลยจัดเลยจัดเลย
เดี๋ยวกูเอาตัวบัง ให้
Tarmy T H said
เอออีกตัวหนึ่ง
ตายละตายละตัวบังตายละ
goodbye to Lash sixty-nine ninety-eight.
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ไปได้จ้า
Tarmy T H
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
is the new kill leader.
มันทำกับได้ไอ้สัตว์มันมี
ตก
เฮ้ยเฮ้ย
กับดัก
Melonox seven Y T
มันทำกับดักเลย
ไอ้เหี้ยมันกับ
won the battle
ไอ้ เหี้ย
ดักว่ะ
against Allback twenty-three.
เย็ดเข้
ไอ้เหี้ย
Melonox seven Y T won the battle.
ไอ้เหี้ยแม่งเด็กเกรียนเลยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยมันมีกับดักว่ะ
ไอ้เหี้ยเล่นเย็นมากไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ก็ว่าอยู่มันทำเหี้ยอะไรตั้งนานตรงนั้น
สัตว์ มันล่อให้กับดักไงไอ้สัตว์
แม่งเกรียน
เด็ก เด็กเรียนไอ้เหี้ย
กูโดนเกรียน
ไอ้เหี้ยกูไม่เคยโดนเลยไอ้สัตว์เคยเห็นนะแต่กูไม่เคยโดนเลย
Lash sixty-nine ninety-eight joy. five seconds left of warm up.
ไปเพื่อน
Come on bro
Warm up
let's go bro
Come on bro man
borders removed.
เฮ้ย
Fight.
ไอ้เชี่ยโอ้โห
Tarmy T H did an O P C. Did an O P C.
กูจะแกล้งมึงเว้ย
แต่มึงตกเองไง
แต่กูวางบล็อกไม่ติดไอ้สัตว์
แต่มึงตกเองไง
ไอ้เหี้ยกูจะแกล้งมึงไม่ไอ้สัตว์แล้ววางบล็อกไม่ติด
คนชั่วร้ายตายซะ
Ejirl Herd sent Steve.
เ หี้ย
zero seventy.
เฮ้ยสีเขียวมันอยู่ตัวเดียว
ไปเดี๋ยวช่วย
เฮ้ยเอาเอาเอาสีเขียวก่อนตรงนี้ก่อน ไอ้เหี้ยนี่ก่อนไอ้เหี้ยนี่ก่อน
Ejirl Herd sent Melonox seven Y T to their grave.
มันหนีมันหนี
Red team has been eliminated.
โอ้เพื่อนมันฟาร์มคิวจัดอะไอ้สีเขียวอีกตัว
กูมองไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ย
เว้ย
เอ้ยโอ้โห
เอ้ย
Najxmi said goodbye to Allback twenty-three.
ไอ้เหี้ย มันวิ่งยิงไวยิงไวยังวะสองเมตรอ่ะ
เออ
ยิงไวจัดเลยนะตักตัก
มันมาช่วยเร็วหนีก่อนไหม
ให้กูหนีก่อนเจ๊เบ้า
มึงอะ
ปึ๊บ ไม่ถึงไอ้สัตว์
You were killed by Najxmi.
โอเคกูได้แล้วเฮ้ยสีเขียวมา
ระวังระวัง
มันเก่งมันเก่ง
เฮ้ย
เก่งแค่ไหนจะสู้จะสู้ลุมได้เหรอ
เก่งมากนี้
Says eighty-one Lucifer plus Ejirl.
ไม่ใช่กูจะได้ไอ้สัตว์ ว่าแล้ว
You were killed by Ejirl Hertz.
เอ้ย เกาะมันหนาเกิน งงงงงง
โอเคกูกูตายดับแรก
แล้วพี่
Gamer Boys nine fifty-three did an O P C.
ตลอดเลย ไปไปบุกบุก
มันจะทำอีกรอบนึง
Found someone breaking the rules?
ถอยทับ
เอาหนี
Report them with slash report.
ถอยทับ
เอ้ยมีคนตามมึงอ่ะ
Says eighty-one Lucifer plus I haven't hoped on in ages.
อะ ไอ้นี่มันเด็กขี้แค้นนะ ดาบกูมันอ่อนเว้ย
Najxmi said goodbye to Otsimpo twenty-five forty-nine.
ไอ้เหี้ยเสียงเหี้ยอะไรวะกูปิดตรงไหนดีวะเนี่ย
อ้าว
เอาตก <laughs>
มันหยุดเดินทำไม
All back
ร้อย
หยุดวิ่ง ทำไมวะ
twenty-three did an O P C.
ไอ้เหี้ย มันหยุดวิ่งทำไม auto sprint เนี่ยมันชอบเป็นอย่างนี้ตลอดเลย ไอ้เหี้ย
Says eighty-one
เอาตายเรียบร้อย
กำลัง
Lucifer plus Naz use your Ejirl powers.
กำลังจะ มีหวังเลย ไม่ได้วะ
เอาทำไมไม่ตายวะ
กูกูมีสเต็ปไง
อ๋อมึง
ชาลูมีสแท้
เออ ตอนนี้มีคนกำลังมาเพื่อน
เจ็บ เป๊ะ
สวยแล้วไงสวยแล้วไงมึงอะ
เฮ้ย ฮึบฮึบ เจนสิ
<laughs> โอ้โหเอเค
ฮึบ
เอ้า อ๋อมีเยอะ มีหลายอันเหรอวะ หลังมามันมันมันกำลังตามมา เกือบตกไปแล้ว เพื่อนด้านหลังเมื่อด้านหลังเมื่อไอสัตว์ไม่ทัน
นะ
Jiral Herd sent Tarmy T H to their grave. Fight.
เชเชเชมาดูการต่อบล็อกของอัลแบ็กกันนะ อย่า
อย่าลู่
เจอะ
อะไร
All back twenty-three did an O F C.
อะไร
เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคุณอัลแบ็กครับ
เกิดอะไรขึ้น
อะไรอ่ะพอมันมันหลุดจอมันชอบเป็นอย่างนี้อ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นครับแผ่นของ
อยู่ดีๆก็หาย
เหี้ย
คุณจอก็ใหญ่อยู่นะ สีแดงมาเพื่อน
กูไปช่วยกูไปช่วย
เออเออ
ตกไม่ดีตกไม่ดี
ไม่
Rainier Lime two fifty-nine killed Rainbow Bug.
เพื่อนสีแดง
ตอนนี้มันนึงกูเกาะก่อนโอ้โหเกาะไม่มีเลย
ไอ้สีเหลืองอยู่กลางอ่ะเอ้าเรานี่ว่าสีเหลือง
เกาะไม่มีเลย
เกาะไม่มีเหรอ
แดงมันมันเสือกกับไอ้นี่อยู่กับเขียวอยู่มายุ่งได้ไอ้ซัน
เออ
ไหนวะอยู่ไหนวะ
ไป ไปไปไป
Z U Z U S N A did an O F C.
นี่ตาม กูมา
Red team has been eliminated.
ไอ้พวกนี้มันไม่มีของเองไอ้สองตัวเนี้ย ไอ้ซันมันจะทำกับดัก
ไปไป เอ้ยจัดไป
มันทำกับดักไอ้ซันระวังระวัง
Rainier Lime two fifty.
กูรู้กูรู้กูรู้
มันทำกับดักระวัง
อันนั้นแน่
อันนั้นแน
อืมอืม่อืม อืม
อันนั้นแน่กับดักเหรอ
ไปไหน อืมไปไหน กูไม่โง่รอบที่สองหรอกกูไม่ตามซ้ำตามซ้อนหรอก ไปไหน
four fifty-six five hundred fifty-five v one did an O F.
ตายดิตายดิตายดิ ไอ้เหี้ยจะทำกับดักว่ะ
กูรู้ทันเว้ยไอ้ตี้ตะกี้บอกว่าวะ
ไม่รู้ดิแต่ตีเดิมมันไม่น่าทำกับเราไหมอะ
ไม่รู้มันมันอาจจะจำไม่ได้ก็ได้ไอ้นี่มันใส่ใส่
โง่
ตัวเดิมตัวเดิมแหละกูจำหน้ามันอยู่
ต้องว่าไปหา
หรือว่าไปหาเลยนั่นๆๆกูเจอละเพื่อนทางนี้
เฮ้ย เดี๋ยวกูดักเดี๋ยวกูดัก
มันอยู่ตรงกลางเนี่ย
เดี๋ยวกูดักฝั่งนี้
มันเล่นโง่ชิบหายเลยมึงอย่าไปรังแกมันดิ
เอ้า
เอา
น่ะ มึงกวนตีมันดิมึงเอามือตีมันดิมึงกวนตีมันดิ
เอา
ไอ้เหี้ยโอ้ยเชี่ยมึงก็เด้
Minimum play height now active. Being below the map for too long will now damage you.
มึงหา ว่ามันโง่ไง
Thuan Hai two killed Tarmy T H.
ไอ้เหี้ยระเบิดแม่งโคตรแรงไอ้สัส
มันจะระเบิดสายไประวัง
เอ้ย
ไอ้เหี้ยมันเก็บเยอะจังวะ
เออมันมันมีเยอะยังวะ
ระวังระวังมัน
อุ้ยเชี่ย
อ๋อยังมีอีกไอ้เหี้ย
ใส่ไป
เยอะชิบหาย เนี่ยมันมีไอ้เชี่ยเยอะ
เอ้ย
ยังมีอีกไอ้ควายมึงไปฟาร์มมาจากไหนเนี่ยไอ้หนุ่ม
ยังวะ เอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันใส่
อ้าวระเบิด
ที เอ็น ที ด้วยว่ะ เดี๋ยวกูดูให้มัน
สายทีเอ็นทีว่ะ
เดี๋ยวกูดูให้มันถืออะไรมันมันวิ่งมาหามึงละ
เฮ้ยมันวิ่งใส่มันวิ่งใส่มันวิ่งใส่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันน่าจังวะ
เจ๊เจ๊
ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งเหี้ยใช่ป่ะ
Rainy Lime two fifty-nine killed Duan Hai two.
ไอ้เชี่ยระเบิดมันโคตรน่า
ดูทรง
Blue team has been eliminated.
กลัว
ดูทรงเหมือนจะติ๋ม พลทหาร
พลทหารลุย
ใจสู้หรือเปล่าเดี๋ยวผมบัม
ไอ้เหี้ยนี่ก่อนไอ้เหี้ยนี่ก่อน
สีเหลือง
บัมติดกำแพงบัมบัมบัมติดกำแพงให้
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่แตกตื่นแน่ไอ้เหี้ยนี่แตกตื่นแน่ เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยมันหนีได้ว่ะ
Armin Moen banished Rainbow Bug six two six five nine into oblivion.
เดี๋ยวดักเดี๋ยวดัก ให้เดี๋ยวดักให้ มีไอ้สีเหลือง
Armin Moen is the new kill leader.
มีมันมันมันมาหาเต็มเกิน
สีเหลือง สีเหลือง
ขอโทษ
Arisen Javen killed all
เพื่อน
เรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อน
back twenty-three.
เพื่อนกูเอากูตาย
มา
ละ
You were killed by Diamond Wolf eighty-three thirty-four.
กูโดนลุม
มันกรอบทองกัน
เดี๋ยว
หมดแล้ว
They had eight point five hearts.
มันเกาะกลุ่มเหรอเพื่อนมึงโดนแน่มึงตาย
All back twenty-three left your party. Armin Moen banished Tarmy T H into
เรียบร้อย
เอามาคลิปเหรอ
เออพูดอะไรหน่อยดิ
พูดอะไรอ่ะ
Says Z Y I V D I am
ก็จบกันไปแล้ว
เดี๋ยวเรามีเฟซบุ๊ก
already eighteen but my privacy doesn't allow chatting.
ครับสำหรับ Minecraft มินิเกม
Says Z.
เออไปละ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิป
Says Z Y I V D if I tried.
หน้านะครับท่านผู้ชมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย
บาย
บาย
Says Charlotte zero ninety plus.